เฌอเบ็ทพาเนี่ย
นี่แม่แอบกินของเขานะ เฌอเบ็ทใจเย็น เฌอเบ็ทใจเย็น
เดี๋ยวมาก็ซื้อให้ใหม่อยู่แล้วทุกวันเลยด้วย
เฌอเบ็ทอึ๊บ มานั่งตรงนี้ ออมเล็ตวันนี้แม่อุพามากินไอติมนะ ออมเล็ตกินไม่เลิกเลยนะออมเล็ตจะกินอย่างอื่นได้ไหม เป็นอะไรเฌอเบ็ทเป็นออมเล็ตไม่เอาอย่าทำแบบนั้น ออมเล็ตกิน ช็อกโกแลตเฌอเบ็ทแล้ว เฌอเบ็ท มานี่ค่ะ เดี๋ยวไปเอาที่รถให้ ทำดีๆค่ะทำดีๆค่ะ ออมเล็ตกินช็อกโกแลตเธอหมดแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาก็เป็นคนซื้อ
วันนี้แม่อูนะคะพามากินไอติมนะคะทั้งสองคนนะคะ ใจเย็นลูกใจเย็น
หมดแล้ว
ไหนดูดิดูออมเล็ตกินของน้องหมดเลย
หมดแล้ว มันใช่หมดแล้วอ่ะ
โอ้เยอะมากทุกคนดู
ไหน
เยอะไหม
เยอะ
อ่ะอึบก่อนเลย
เป็นพี่พี่จะไม่ร้องก็คือแบบ
เอาแม่อูซื้อให้ใหม่นะ แม่อูซื้อให้ใหม่ อันนี้ให้พี่ออมเล็ตให้เอาไหม เอาไหม เฌอเบ็ท เอาไหม เฌอเบ็ทเอาไหมคะ
แต่เราต้องกินด้วยกันอยู่แล้ว
ดู สภาพดูไม่ได้เลยนะทุกคน
นี่ไม่เอาใช่ไหม
อ่ะ
มาจะหนูหมดทำไมอ่ะ
แม่อูนะคะกินหมึกกรึบของเขาไปแม่อูบอกว่าขอกินหน่อย
หนูบอกว่าให้ชิ้นเดียวแล้วมันไม่ได้กินหมดเลย
อ๋อขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจนะ เดี๋ยวเราลองกินไอติมดีกว่าเนาะเดี๋ยวไอติม bubble gum ของเฌอเบ็ทมาแล้วเนาะอึบก่อนเร็ว คนเก่ง อึบก่อนเร็วเอาเน็ตโอน้องก่อนเร็ว โอน้องก่อนค่ะ ใจเย็นๆนะมาแล้วไอติมมาแล้ว ขอโทษนะหายกันหายกัน หายกันมา ไม่ร้องไห้แล้วนะโอเคไหม เฌอเบ็ทมาดีกันก่อนเร็ว มาดีกันก่อนเร็ว สรุปเฌอเบ็ทไม่ดีกับแม่อูใช่ไหม มา มาแล้ว
นี่กินแบบถูกวิธีนะคะ นี่ ลน กินข้าวกัน
เป็นไงบ้าง
เข้ากันมาก
เข้ากันมากนี่เฌอเบ็ทแบ่งคนละลูกกับแม่อูนะ ร้องให้ไม่หยุดไม่หย่อนนะทุกคน งี่เง่าเอ้ยอย่าเอาช้อนมาวางไว้ตรงนี้มันสกปรก ไม่แล้วเฌอเบ็ทจะกินยังไงอ่ะไม่ใช่ช้อนอ่ะอ๋อต่างแบบนี้เลย เมื่อกี้ร้องไห้ทำไมไหนบอกมา
หนูกินคนเดียว หนูก็หมึกกบหมู
เดี๋ยวแลกคืนได้ไหมอ่ะหมึกกรุบห่อเดียวนะเน็ตเป็นเรื่องเป็นราวนะทุกคน
เอาไม่มีที่เหลือเหรอ
ไม่มีละเอาขอชิมหน่อย เน็ตนะ ช็อกโกแลตเต็มเลยนะกินคนเดียว2 ลูกเลยนะเน็ตนะ ขมมากเลย
คือเดี๋ยวของที่กินได้พี่ไม่ว่า ทำไมไม่ขอเรา
แหมทำเป็นคนดี <laughs> ทำเป็นคนดีขึ้นมาเชียว
อ่ะ
พอหนูขอเด็กก็ไม่ให้นะ
อ่ะ เห็นไหมพอแล้วหนูขอพี่เมย์ก็ไม่ให้ เฮ้ย
ขอโทษ
มาฉันให้มา ฉันเด็ดแกล้งน้องอ่ะ มารีบกินนะทุกคน เพื่อนรีบกินหน่อยค่ะลูก มัวแต่ร้องไห้นะ นี่วิธีการกินของเฌอเบ็ทเขาไม่ต้องใช้ช้อนนะคะ <laughs> ทำเร็วๆค่ะตาแดงหมดแล้วอายเขา อร่อยไหม ร้องไห้ทำไมอ่ะทีหลังอย่าร้องไห้อีกนะเข้าใจไหม ขอโทษ FC ด้วยค่ะ ผมไม่ร้องอีกแล้วค่ะพูดเร็ว
หนูไม่ลองอีกแล้วค่ะ
หนูแค่โมโหชั่ววูบค่ะ เอาดูออมเล็ตนะทุกคนดูออมเล็ตดิ ออมเล็ตดิ ดูปากดิ หมดยังออมเล็ต น่ากลัว น่ากลัว โอ้ยออมเล็ตฟันดำปีเลยใจเย็นๆทุกคน ไม่เอาใช่ไหมอย่าทำแบบนั้นมาเช็ดมาให้เอาเช็ดให้เร็ว
โอ้ยใช้ทั้งสองแผ่น
ไป เร็วค่ะทุกคน หมดยังคะเนี่ย
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วนะคะของเฌอเบ็ทก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคสำหรับคลิปวันนี้นะคะเฌอเบ็ทอาจจะร้องไห้ เยอะไปหน่อยนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง เฌอเบ็ทฟันนี่
ที่งองแง
ที่งอแงด้วยนะคะตั้งชื่อเองด้วยบ๊ายบายค่ะ